หลักการทำงานเป็นยังไงครับเครื่องนี้
เรื่องนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับหนึ่งนะครับคุณต้องมี เชื้อเพลิงนะครับคือ เอ็ม ร้อยนะครับสปอนเซอร์นะครับ
เชื้อ
กระทิงแดงหน่อย
เชื้อเพลิงกันเครื่องยอดเครื่องดำป่ะครับ
ครับผมเชื้อเพลิงนะครับเครื่องนี้ครับ หลักการทำงานก็ หยิบจับปักหยิบจับปักหยิบจับปักนะครับ นี่ครับใช้ก้า
วันหนึ่งได้กี่ไร่ครับท่าน
โอ้วันหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าไม่เหนื่อยนะครับ
ครับผม
สเปคมันอยู่ที่สี่ไร่ครับ
<laughs> ถ้าเหนื่อยแล้วครับ
ถ้าเหนื่อยก็ประมาณ อ่า สี่แถวครับ
<laughs> วันนี้เอาเอากี่แถวครับ
เอาสัก เอา สี่แถวครึ่งก็ได้ครับ
<laughs> เอารอบนึงนะนี่ รอบนึงสุดเนี่ย
นี่ครับ ก็พยายามให้ ให้เรียงกันนะครับ แล้วเอาออกมานะครับ นี่ครับ ให้เรียงก้ากันนะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบวัน เดือนขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ
กล้าป่ะครับ
ขอแค่นะครับลากนะครับลากอย่ายาวเกินไปถ้ายาวตัดนะครับตัดแต่งหน่อย แล้วก็นะครับล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดอย่าให้มีขี้โคลน มันจะ เวลาปักดำมันจะดึงดึง ดึงออกไปนะครับแยกจากกัน จะไม่ติดกันลงไปด้วยนะครับ
อืมเอาสอดใส่แบบนี้เลยเนาะครับ
นะครับใส่เข้าไปเลยครับ พยายามเรียงเรียงกันให้มันก้าหัว เสมอกันนะครับ ไปเลย
ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง เหลือให้สุดท้ายแล้ว ลงมือมา น่าจะเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
นะผลงานครับผลงาน
เดือนสองเดือนครับดำมานี่ครับ ไม่ใช่เครื่องนี่ดำนะครับ ไม่ใช่คนดำ
ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกัน คนด้วยนะครับ ใช้เครื่องอย่างเดียวไม่ได้ครับ เยอะครับนาหลายไร่ครับ
โอ้ร้อยกว่าไร่ครับ ร้อยร้อยกว่าไร่แล้วเครื่องนี้ผ่านมาประมาณห้าสิบไร่แล้ว
ผ่านมาแล้วครับ
ผ่านมาครับ เมื่อกี้ก็ไปเก็บมาแต่ปูน ตากแดดไว้อยู่
มันชอบแดดครับพลังงานแสงอาทิตย์ ต่อไปจะพัฒนานะครับ ให้ระบบออโต้นะครับ
ใส่เครื่องใส่มอตรงมอเตอร์เข้าไปเลย
ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน
อันนี้ทดลองกันนะครับ ทดลองให้เบิ่ง
เท้านะครับพยายามจะให้อยู่ในระหว่างแนวปักนะครับ เพื่อว่ากล้าจะได้ตั้ง
มันเป็นหอยเท้าป่ะครับ
ตั้ง ปักลงครับผม นี่ครับ
คือหอบเลยครับ
ผมแบกมาเหนื่อยครับเมื่อกี้ อ่าทดสอบครับ ปัก อย่างนี้อย่างนี้นะครับถ้าไม่ลงอย่างนี้นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่า เราต้องไปตั้งข้างหลังนะครับ ให้มันลงเยอะครับ
ปรับเลยเนาะ
อย่างนี้ครับเป็นตัวตั้งครับ เป็นตัวตั้งครับ คลายออกก่อนครับแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปครับ หมุนเข้าไป ครับถ้าลองก่อนนะครับ ควบคุมได้ครับเดี๋ยวลงเยอะลงค่อยนะครับ ปั๊บ ได้หรือยังครับขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ
พอดีครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอดีแล้วก็
แล้วก็ดึงหมด
แล้วก็ดึงครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับปักลงไปแล้วครับ ครับแต่ว่าผมไม่พอใจครับมันยังน้อยครับ ต้องเผื่อไว้หน่อยครับ เผื่อมันตายด้วยครับ หญ้าเราเยอะครับหาเอากับของชาวบ้านครับ ลองอีกครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ ขนาดจะเยอะขึ้นนะครับ นี่ ปักครับผม <laughs> ถ้าเยอะไปก็ปรับปรับตัวที่บอกนะครับออกอีก ลากครับ ปักครับ ลากครับปักครับ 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 ลากครับ เนี่ยครับ จะดู ถ้าเราเดินเสมอกันนะครับ มันก็จะเสมอถ้าอย่างนี้นะครับสังเกตได้เลยครับ ทำไมมันถึงล้มนะครับ เพราะว่านี่ครับรอยเท้าครับ ตรงนี้จะเป็นรอยเท้าเราเหยียบนะครับนี่ เป็นรอยเท้าครับ พยายามอย่าให้มีรอยเท้าตรงระหว่างนี้ครับ มันก็จะปัก ปักสวยครับ ปักตั้งครับ
จัดไป หายใจแรงไง
เหนื่อยครับ ยังไม่ทันพักเลยครับเดินมา ไหนครับปักครับ ปักครับ ปักครับ ปัก ปักครับ ปัก นี่ครับ นี่ครับ ต้องดูด้วยนะครับ กะเอานะครับ ด้วยความชำนาญนะครับเวลาเดินระวังด้วยครับ อย่างมีตอมีอะไรก็ นี่ผมก็ยังไม่คล่องนะครับ ก็ ค่อยพัฒนาไปเรียนรู้ไปนะครับ ปักครับ โหลงเยอะเลยครับ
<laughs> จัดเลย ดาวกระจาย โอ้ระยะนี้กำลังดี
กำลังดีใช่ไหมครับ นี่ครับลักษณะที่นะครับปัญหาที่พบบ่อยนะครับ เวลากล้านะครับ ที่มันจับแล้วมันดึงกัน รากจะยาวมันจะติดกันทำให้นะครับ กล้าที่ไม่ลงนะครับมันจะร่วงหล่นลงไปนะครับพยายามนะครับ กล้านะครับพยายามตัดให้อย่าให้ยาวเกินนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดครับอันนี้คือผม ถอนมาเพียวๆนะครับให้ดูเฉยๆมัน ไม่มีเวลาตัดครับ พอดียูทูบเบอร์เจ้าเขาอยากได้เรียวๆสดๆนะครับ เลยทำให้ดู
ใครสนใจ เครื่องดำนาติดต่อได้นะครับ
อันนี้ปล่อยอยู่นะครับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงเว้นเว้นว่างนะครับระหว่าง รอดำปีหน้าก็นานเกินนะครับเดี๋ยวหาเงินไปหมุนอย่างอื่นก่อนครับ เดี๋ยวค่อยหามาใหม่ครับ หามาใหม่ก็ราคามือหนึ่งก็หมื่นนะครับ อ่าอย่างถูกๆของก๊อปก็แปดเก้าพันครับ
จัดไป
นะครับ อ่าอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ากล้าน้อยนะครับเกิน อ่าหนึ่งส่วนสี่ของของแถวนะครับพยายามเติมนะครับเพราะว่าจะได้มีน้ำหนัก ในการกดกล้าลงไปนะครับ เพื่อให้กล้าให้ออกมาสม่ำเสมอกันนะครับผม อย่างนี้เริ่มน้อยแล้วครับ ความจริงต้องเติมนะครับ แต่ได้อยู่ครับ
น้ำเยอะนะครับช่วงนี้
นี่ครับ ครับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ดินนะครับเราพยายาม เหยียบไปเราจะรู้สึกได้เลยนะครับถ้าช่วงไหนที่มันแข็งนะครับหรือว่าเป็นก้อนอยู่นะครับ ให้พยายามเหยียบลงให้เป็นตมนะครับ เพื่อกล้าจะได้ปักลงไปเพราะว่า ขนาดมือเราปักก็ยัง เจ็บหัว ไม่มือครับ
<laughs>
ต้องแต่งก่อนครับ แต่งให้ดีครับ ช่วงมุมนะครับที่รถไถเข้าไม่ถึงครับ ส่วนมากจะเป็นปัญหานะครับ เหยียบแต่งก่อนครับ หรือเราอ่าถ้าอยากให้ไวก็เว้นว่างไว้เลยครับไว้มาแซม แซมทีหลัง
นี่ทำเล่นๆนะครับ ถ้าทำจริงเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จนะครับ
แป๊บเดียวเหนื่อยครับ
<laughs>
นี่เห็นไหมครับก้านลอยครับแล้วก็แซมไปด้วยนะครับ อ่ะแต่กลับตีวนกลับครับน้ำลึกไม่ค่อย ถ้าน้ำลึกนะครับไม่ลึกมาก เกิน ครึ่งแข้งครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าการปักดำ บางทีมันมันดำดำลงไปแล้วโดนร่องรอยเท้านะครับมันจะทำให้ รอยฟูนะครับ
กล้ามันจะลอยมันไม่ปักดินนะครับ
แนะนำอย่าให้น้ำลึกมากครับ ควบคุมน้ำครับ ตัวปรับส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการความลึกมากนะครับจะส่วนนี้นะครับ มาดู ส่วนนี้ครับเป็นตัวปรับอ่า ตัว
ตัวปักนะครับ
นี้ครับตัวปักดำว่า จะเอาลึกมากแค่ไหนนะครับ ถ้า ถ้าอยู่บนสุดคืออ่าลึกไม่มากนะครับ ถ้าเอาขยับลงไปเรื่อยๆ ก็คือลงไปลึกมากครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพดินเรานะครับ ถ้าดินแข็งไม่แนะนำให้ปรับลงลึกครับเพราะว่ามันจะ เป็นการหักคอก้านะครับ
อืม
ให้แนะนำเอาอยู่ข้างบนนะครับ
คำคำนี้พอดีมันวะครับกำลังพอดี
ครับถ้าอยู่ ขนาดผมนี่ก็คือความหนาของ ตัวนี้พอดีครับ อยู่กับถาดด้วยครับบางบางบางรุ่นจะเป็นถาดเล็กถาดบางครับก็เขาก็จะปรับ ปรับขึ้นมานะครับ ผมก็ลงอยู่ อ่ะ ถอยกลับครับ อึ๊บ
ใช้เครื่องนี้ก็ได้ออกกำลังกายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บริหารปอดครับ
นี่ครับกา ถ้ากล้าเริ่มน้อยนะครับ ปริมาณความ น้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ กล้าจับได้น้อยนะครับเราถ้าขนาดนี้นะครับพยายามเติมนะครับเติมเข้ามาให้เต็มเลย แซมตัวนี้ก่อนครับ แซมไปด้วยครับ
ทำนาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดู ตอนเสร็จนะครับว่ามันจะ สวยงามชิคเดียวแค่ไหน
นี่นะ
บินโดรนบินโดรน
แข็งครับ แข็งมันก็ลงครับ ไปต่อไม่ได้ครับ ดินแข็งคนต้องหยิกเอาครับ
บอนผลพลังงานคนแล้ว
ต้องทำดินให้ดีครับเวลาไถครับถ้าไม่อยาก ใช้แรงงานคนครับ ทำดินให้เละๆครับ ไม่ลงเยอะ อ่าดูปะ โอ้
หายไปซะ
ขี้อะไรเนี่ย แซมทีหลังครับ พยายามจับก้าให้ดีนะครับ ก้าไม่สวยครับ ชุดนี้
หอบได้เนี่ย อ้าว ยังบ่
โอ้ เจ้า มันเยอะมาก
อืมแบบนี้คืออยู่
เริ่มแอบลง กล้าเริ่มน้อยครับ เป็นไปได้ต่อ ขึ้นมาสิ เฮ็ดแมกกาซีนใส่
หนักละ
ไอ้เสียตูน
เจอวัยรุ่นทุ่งนาครับวัยรุ่นทุ่งนา เหลือให้นี่อีกได้นี่เนาะ เหลือให้ตะกร้าอีก
อีกไปเฮ็ด นา เอวันอีกได้
เก็บวันใด
นาเขา โคกลุงเขา
เป็นลายธงฮะ
เขาบ่เฮ็ด